สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมแอดกฤษณะทาง Facebook นะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ มาดู นะครับมาข้อมูลนะ ครบ2ตัวล่างนะ11 งวดติดนะครับ ครบ2ตัวล่าง11 งวดติดจับคู่แล้วได้ทั้งหมด16 ชุดด้วยกันนะครับ นะ มาว่าในวันนี้จะมาไหมนะ เป็นสูตรใหม่นะฮะเพื่อนๆนะดูกันด้วยนะครับเป็นสูตรใหม่ ก็ฝากให้เพื่อนๆนั้นพิจารณาข้อมูลก่อนนำไปใช้ด้วยก็แล้วกัน นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับนะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็แล้วกันฮะสำหรับท่านที่มารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดนะครับเวลาแอดลงข้อมูลนะ มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆเสมอก่อนอื่นนะครับ เรามาดูคำเตือนกันก่อนฮะเพื่อนๆคำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อกลางนะแบ่งปันแนวทางการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ตัวเลขที่ได้นะครับเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลัง เท่านั้นนะครับก็โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอบคุณครับที่รับชมนะ เพื่อนๆที่สอบถามมานะครับ ก็อยากจะเข้ากลุ่มมาก็ขอ ID Line แอดนะครับ ID Line ของผมนะครับ @309pkgoe แอดไลน์ไปเป็นเพื่อนกันนะครับนะ ID Line จะให้ตามคำขอนะครับ มาต่อกันฮะมาเข้าเนื้อหากัน นะครับมาเข้าเนื้อหากันนะ งวดแรกนะครับมา เดี๋ยวเพื่อนจะงงกันนะ มันเป็นสูตรใหม่ฮะเพิ่งคิดได้นะเพื่อนๆนะก็รู้กันนะ ใช้งวดแรกงวดนี้นะครับวันที่16นะ16 กุมภาพันธ์2567นะครับมาดู งวดแรกนะครับคำนวณได้6894 6894ผลรางวัลที่ออกก็คือ46นะครับเข้าไปที่เลข4และเลข6นะครับมาครบ งวดแรกนะครับ มาดูงวดที่2ฮะคำนวณได้8016แล้วออก66ครับ เข้าเลข6นะครับ ในงวดที่2ในงวดที่3ครับ คำนวณได้4672แล้วออก44ครับ เข้าเลข4เลขเบอร์นี้มาครบ2ตัวเลยครับงวดที่2งวดก่อนก็66มาเบิ้ล งวดต่อมาก็มาเบิ้ล44ต่อมาครับ คำนวณได้3561แล้วออก63ครับเพื่อนๆ63นะครับ63 เป็นงวดที่4นะครับเพื่อนๆนะ เป็นงวดที่4ต่อกันเลยนะครับ ในงวดที่5นะเพื่อนๆนะ ในงวดที่5นะครับคำนวณได้1349ผลลัพธ์ออก14ครับนะ14ก็เข้าไปที่เลข4เลข1 14นะ เป็นงวดที่5ฮะเพื่อนๆนะ เป็นงวดที่5นะครับ มาดูในงวดของที่6นะ คำนวณ9127นะครับ9127ผลลัพธ์ออก91ก็มาชุดนี้นะครับ91นะครับ เป็นสูตรมาครบ2ตัวสูตรนี้ต้อง กลับด้วยนะครับเพื่อนๆนะกลับด้วยนะ สูตรนี้ต้องกลับด้วยนะครับได้91นะ มาดูในงวดถัดมานะครับนะ งวดที่1 2 3 4 5 6นะในงวดที่6นะเพื่อนๆนะ คำนวณได้5 7 8 3นะครับผลลัพธ์ออก85ครับเพื่อนๆ85นะครับ ชุดนี้ครับ85นะครับ เป็นงวดที่7นะครับ85นะ ต่อกันครับ ต่อกันเลย งวดต่อมาครับคำนวณได้6 7 6 8 9 4เพื่อนๆ6 8 9 4ผลลัพธ์ออก89ครับเข้าไปที่เลข8เลข9ก็มาในชุดนี้ เป็นงวดที่2 4 6 8งวดที่8นะครับนะล่าสุด89ทีนี้มาดูในงวดของ งวด ที่10ฮะงวดที่10นะ ถูกไหม2 4 6 8งวดที่9ต่อมานะครับคำนวณได้3 5 6 1นะ ผลลัพธ์ออก61ครับเข้าที่61ในชุดนี้61มาในชุดนี้ นะครับ เป็นงวดที่2 4 6 8 9มาดูงวดที่10ครับเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับในของวันที่1 2 6 6นะครับที่ผลลัพธ์ออก09แล้วคำนวณได้7905ครับ มานะฮะมา9มา0วงไม่กลมเลย แล้วก็09ครับเพื่อนๆนะ นี่ก็จะเป็น ในส่วนของ ครบ2ตัวล่างทั้ง10งวดครับเพื่อนๆทีนี้มาดูในส่วนของการ สูตรคำนวณนะครับเพื่อนๆนะสูตรคำนวณนะมาดูสูตรคำนวณนะครับทำยังไงอ่ะ สูตรเดียวฮะสูตรเดียวนะครับครบ2ตัวบนนะ ตัวเลขที่เราจะต้องใช้นะครับ ก็มี รางวัลที่1นะครับรางวัลที่1 6 0 7 6 0 7 0 6 3นะครับ แล้วก็09นะครับ09ต่อด้วย454ฮะ454 3ตัวหมุนครั้งที่2นะครับสมาชิกนะ สีชมพูไม่เกี่ยวนะแอดแล้วมันนี่ไว้ลมมันปิวลมมันพัด สูตรแรกใช้หลักพันหนึ่งครั้งนะครับ10บนนะ2ครั้งนะครับ หน่วยบน1ครั้งนะครับ10ล่าง1ครั้งนะครับแล้วก็เป็น หลักร้อยครั้งที่2 1ครั้ง หลัก10ครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยครั้งที่2 1ครั้งนะอันนี้คือหมุนครั้งที่2นะครับมาดูกันนะ ก็ เอา7ลงมานะครับ6บวก6เป็น12ครับ บวก3บวก0บวก4บวก5บวก4นะครับ มาบวกไปพร้อมๆกันครับ7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12ใหม่นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก3เป็น12 12ไปบวก4เป็น16 16ไปบวก5เป็น21 21ไปบวก4เป็น21บวก4เป็น25นะครับ21บวก4เป็น25ตัวแรกได้5นะครับ บวก2คงที่ ได้7บวก1คงที่ เป็น8นะครับ8บวก6เป็น4นะครับอันนี้ก็คือ บวกเลขคงที่นะครับเพื่อนๆนะ นี่ก็บวกด้วย6นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ครบ2ตัวล่างนะกลับมาหน้าแรกครับผลรางวัลที่แรกคือ5784นะครับ นะ57 8 5 7 8 3บวก6อ้าว ไม่ใช่ฮะ ตัวนี้ต้องบวก5เพื่อนๆบวก5นะครับ บวก5นะโอ้แอดเนี่ยผิดเลย นะ ต้องบวก5นะครับ เมื่อบวก5ก็ต้องเป็น3นะ บวก5ได้3มันต้องเป็น3นะ7583ครับเพื่อนๆนะกลับมาหน้าแรกนะครับ กลับมาที่หน้าแรกนะครับ ดังนั้นนะครับในงวดถัดมาที่เราจะได้ใช้กันก็คือ5 7 8 3นะครับ ในของวันที่16นะฮะเพื่อนๆนะ267นะครับ ตัวเลขที่เราได้ครบ2ตัวล่างคือ5783นะ อยากดูฮะเพื่อนๆนะได้ตัวใดนะกับสูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับเพื่อนๆนะ10งวดติดนะครับเอาให้เพื่อนๆดูกันเป็น แนวทางว่ากันไปตามสูตรการคำนวณนะครับ นะ ก็ฝากเพื่อนพิจารณาดูครับจับคู่เป็น5783จับคู่กันนะฮะเพื่อนๆนะ ก็จะได้ทั้งหมด57 58 53 78 73 83นะครับ นะครับ เนี่ยสำหรับคลิปนี้ฮะจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆนะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ